วันนี้ผมก็จะพามาชม บรรยากาศยามเช้าอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เราผ่านไปผ่านมาผ่านทุกวันนะครับ ก็มีหลายมุมนะครับ หลายมุมนะครับ ก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ทางกลับบ้านนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ทางกลับบ้านแล้วก็จะเห็น ก็สวยงามดีนะครับ ก็เลยเก็บเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ยามเช้านะครับ ยามเช้า มุมนี้ก็สวยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ท้องฟ้าสวยงามเลยนะครับ ผมก็ถ่ายข้างๆทางกลับบ้านนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ทางถนนนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็เลยเก็บมาฝากนะครับ พระอาทิตย์เขาก็กำลังจะขึ้นมานะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกๆครั้งนะครับ ก็จะเก็บเอามาฝากเพื่อนๆบ่อยๆนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เมื่อคืนที่ฝนตกนะครับ เช้ามามีหมอกบางๆ สวยงามมากมายเลยนะครับ ท้องฟ้าก็สวยนะครับ ท้องฟ้าวันนี้ มีเมฆนะครับ มีเมฆ แต่สายๆมาก็น่าจะร้อนเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะเป็นแดดฝนนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็เลยเก็บเอามาฝากเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ ท้องฟ้านะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ท้องฟ้าเขาสวยงามมากเลยนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยนะครับ ป่าอ้อย ก็อย่างที่บอกนะครับ บ้านเราก็เป็นป่าอ้อยเยอะแยะมากมายนะครับ นี่จักรยานนะครับ ปั่นจักรยานเขาปั่นคุยกันเสียงดังเลยนะครับ นี่ก็เป็นรถ บรรทุกนะครับ รถบรรทุกมา ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็เลยอย่างที่บอกทุกๆครั้งนะครับ ก็เลยเก็บภาพที่สวยมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูทางนี้บ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เราผ่านไปผ่านมา เราก็จะเก็บภาพที่สวยมาฝากนะครับ นี่ก็ทุ่งข้าวโพดนะครับ แต่มีข้าวฟ่างอย่างที่บอกนะครับ ข้าวฟ่างเขาขึ้นป่าปลายนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ยามเช้า สวยงามนะครับ สวยงาม ก็เลยเก็บเอามาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกๆครั้งนะครับ เราจะเก็บเอามาฝากเพื่อนๆบ่อยๆนะครับ เราผ่านไปผ่านมา เราก็จะเอาเก็บมาฝากเพื่อนๆบ่อยๆนะครับ สวยเลยนะครับ แสงแดดสีทองนะครับ ท้องฟ้าสีทองสะท้อนกับก้อนเมฆ ก็เป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกๆครั้งนะครับ ก็เลยเก็บภาพที่สวยมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ก็เป็นต้นตาลนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ บ้านเรามีต้นตาลเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยเก็บเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนทุกๆครั้งนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม